เฮีย
ดู ต้นไม้
วันนี้จะมาเอาอะไร
อวกาศ
เอาอากาศ <laughs> แม่งเบิ่งเขาคือเฮ็ดอันนั้นงามแท้นี่แม่นี่นะ
มี
มีสวยสวยสวย
นี่
เอ้ยอันนี้คือตาฮักแท้ ตืดตืดตืดอันนี้คืออะไร อ่านดิเขาว่ายังไง
นี่เฮียนห้องนะ ตัวจุบาทนี่
จักแล้ว เอาคือเฮ็ดดีแท้
ฮะ
ขึ้นคือเฮ็ดดีแท้นี่แม่นี่แม่น่ารักมากเลย <laughs>
ไม่ไปมุกเลย โอ้เดี๋ยวเอากระบองเพชรดิ
ใส่เอออันน้อยๆนะคืองามแท้
เอ๊ะ โอ้โห
ปักมือนี่นั่นๆๆๆ
นี่เหรอ
อันละจักบาทจังซั่นเอาเพิ่นคือบ่ติดราคาไว้ตืดโอ้ยคืองามแท้เบิ่ง
ราคาเพิ่นนั่นแล้วแต่สิว่าเอาไปเนาะ
แล้วแต่สิว่า
แล้วแต่สิว่า
<laughs> แล้วแต่สิว่าเฮียเพิ่นว่า
อันนี้วะ
ครับ
เอ้ย
ซื้อหยังป๋าซื้อหยังจ้ะ
เขาอยากยกน้ำโชค
ยกนำโชคต้นนี้เด้ป๋าซื้อหยัง
คือกันอะไรต้น
ยกนำโชคโอ้
ว่าคนนี้เรื่องมีหรอบ่
มีหยังกัน
หยังอะน่ะ
ยางอินเดีย
ยางอินเดีย
บ่ตัวอย่าง
เอาตาเป็นคนจังหวัดอีหยังนี่
อุบล
อุบลราชธานี
เขาก็เลี้ยงตัวนี้ตัวตายจะไปเลี้ยง
อันนี้ซอย22แม่นบ่ปะ
จ้าจ้า
ซอย22ร้านต้นไม้มีซื้อร้านบ่นี่ปะ
เนี่ย
ซื้อร้านนี้หยังร้านต้นไม้ร้านป๋าน่ะ
บ่มี
โอ้ยโคตรสิได้โฆษณาให้แน่เนาะ อันนั้นต้นอีหยังอะน่ะ
เสน่ห์จันทร์ขาวเลย
โอ้เสน่ห์จันทร์ขาวบ้านหนูมีเสน่ห์จันทร์แดงหลายต้นเลย
จันแดงเออจันแดงเป็นหลายอยู่
เสน่ห์จันทร์แดง มันแพ้ง่ายเนาะเสน่ห์จันทร์แดงเนาะ
แต่ว่า
แต่ว่าเสน่ห์จันทร์ขาวบ่แพ้เลย
ไอ้นี่เอามาหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่
แพ้ยาก
นี่เอามาเคี่ยนเอานี่เพื่อที่
แมนนี่
ใหญ่จันขาวหายาก
นี่ค่ะทุกคนเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะใครทำมาค้าขายนี่ปลูกต้นนี้ไว้ด้านฝั่งซ้ายมือ 2-3 ต้นจะดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันป้ากระบองเพชรอันน้อยๆแน่ๆนี่อันละจักบาทนี่ป้า
ไปหน่อยซ้ำไหน ประมาณนี้แหละ
นั่นแหละ30 40 50ประมาณนี้บ่แพงดอกเนาะขายอยู่
เอาแค่
อันนั้นเอิ้นอีหยัง
ลิ้นมังกรขายอยู่50 บาท
ลิ้นมังกร50 บาท อ้าวเจ้ามากันไดอันนั้นอีหยังก่อป้าต้นหยังก่อ
ยกน้ำโชค
หยกนำโชค
มันแพ้บ่นี่ บ่แพ้
บอกแก
มันก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบ่ป้า ไปเบิ่ง
โอ้ยอย่างงี้ต้องมีนะ
จักบาทก่อนนี่
80จ้ะ
อย่าว่าแพงหลายเด้อ
โอ้ยบอก
ทุกคนร้านต้นไม้อยู่ซอย22เด้นี่ทุกคนนี่แหละความสุขของเพิ่นละนี่นี่นี่หลังจากที่ไปทำบุญมาแล้วก็มา ซื้อต้นไม้
โอ้ยใจดีครับ
มาเบิ่งต้นไม้อีหยังก่อ
ใจดีบ่
มีหอดไก่ตี แซมแซมแซมนี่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 ต้นนี้ ต้นไอ ชวนชม ชวนชมโชเต้านะ
ช่วงใหม่
เอาป๋าหมากอีหยังอันป๋าไม่มีหมากหลายๆน่ะ
ว่ารถ
หมากสวรสกระทกโลก หมากกระทกโลกดูไปดูต้นไม้ทุกคนเดี๋ยวสิให้ป๋าเล่าแนะนำไอ้ อันนี้ให้ป๋าอันนี้พันธุ์หยังนี่ เนี่ย
พันยังหลับเขา อะไร
ฮะ ต้นนี้มันก็สิขึ้นไปจังซี่เลยเห็นบ่
เห็นไปแล้วนะเลย
อ๋อต้นละจักบาทนี่ป๋า
นี่ผมว่าแนวนี้นี่
เนี่ย
อันนี้200ว่าแห้งหรอก
200ป๋าเราว่าเราขาย200บ่แพง
200 150
นี่นะนี่นะนี่นะต้นอีหยังนี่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 
บอกเพชรเวลาคนละพันกัน
โอ้ยพี่น้องเบิ่งกระบองเพชรคืออันเป็นตาฮักแท้ เมืองคืองูเก่งกองนี่แหละพี่น้องเมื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 องว้าย
ไก่ตีกับใครบ่นี่ไก่ตี
เหมือนงูเก่งกองเลยค่ะกระบองเพชร ซื้ออีหยังล่ะพันมันนะกระบองเพชรอีหยัง
เอาหูดังให้กับอะไรพันมัน
แหน่
เอาบ่เอาบ่เหรอแกไหนบ่
จักบาทนั่น
อันนั้น150
โอ้ย
โอ้ยมาสิว่าไปไกลแท้
ลอยนี่ก็
ดูทุกคน ไก่ตีก็มีพี่น้อง อืด ว่าเขามาในนี่ลมเลื่อนหัวใจดีเนาะ เนี่ยเฮียแล้วมาพอแล้ว
มันยาวบ่นี่ป้ามันยาวบ่
เฮาแตกนอได้บ่เฮาเอาออกแพร่ได้บ่นี่ปะ
ได้
แม่นว่ะ
ไปเรื่อยๆเยอะมากเยอะมากเนาะ
บ่ โอ้ เมืองพี่น้องสนใจบ่ สนใจบ่เฮีย
เจ้าเป็นนี่บ่เป็นน้อง
คนนาคราช อันนี้นาคราชสีอะไรปะ
สีเขียว
รอบอก
นัก
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
จะบาทป้านี่
150จ้ะ
150ส่วนสีเฮ็ดได้ส่ำนี้เด้นี่โดนคือ
โอ้ย
โอ้ยปลูก
หยัง
หลายปี
2-3 ปีพุ่นของหนูอยู่บ้านหนูยาวยาว
ปีแล้วว่า 2 ปี
ปีดิ
อันนี้นาคราชขาวแม่นบ่
แค่ขาวอะไร
คือว่าซ้ำนี่
อันนี้อิหยังนี่ป้านี่ พวกหยังนี่
อันนี้สมุนไพร
สมุนไพรเอาไว้รักษาอะไร
เอาอะไรยังวะ พิษดวงภาษาพิษดวง
เอาไว้รักษาริดสีดวง
เพชรฆาต
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมติ
เพชรฆาต
เพชรฆาตพี่น้อง กระบองเพชรสายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์นี่จำอะไรหรอก
อ๋อ งามบ่นี่
มากันรับมากันป่ะ ไม่เช็ดโอ
จ้าบาทนี่ปะ
ไม่เช็ดโอ
เฮ็ดเอาบ่แพ้เอาบ่
แค่เอา
โอ้ยจักบาทละนี่มูลค่า
อันนี้80 บาท
เออเอาอันนึงเอาอันนึง
เอานั่นก็ได้
เออเอาอันนึงเอาอันงามเอาได้ก็เอาโลด
เอาได้เขา อันนี้แล้ว
เบิ่ง ความสุขของเฮียเพิ่นนะเอ้ยมักคักขนาดคันได้พามาเบิ่งกกใหม่นะพี่น้องเอ้ย ของมักเพิ่น นี่ นี่นะกกหยังนี่ก็ปะ
กาลิกา
เอามีหมากนำนะ
เออ
สาลิกา เบิ่งพี่น้อง ดูสิคะสวยไหมคะ นี่มีหอดหมากมันอันนี้กกหยังนี่
ต้นสมุนไพร
สมุนไพร เสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันขาวพี่น้องเบิ่งนาคราช เสื้อสิปลูกได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นานมากนะคะเนี่ยกว่าจะได้เท่านี้นะอุ๋งอิ๋งทำมาแล้ว สำหรับใครที่ชอบธรรมชาติชอบต้นไม้ชอบดอกไม้นะคะ ก็แวะมาซื้อมาชมกันได้นะคะที่ ซอยมาบยางพร22นะคะมาบยางพรซอย22นะพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะมาดูต้นไม้ดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะมา เอาธรรมชาตินะคะธรรมชาติสวยงามด้วยพี่น้องเอาต้นไม้ไปปลูก
พรุ่งนี้บ่ายไปพรุ่งนี้
40 บาทตัวนี้ครับ
นะคะ มีแต่อันงามๆพี่น้องเพิ่นเพาะไว้นี่ดอกเข็มสวยงาม สวยค่ะ นี่เจอช้างน้อย เอาอันเก่า อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังนี่ป้า นี่นะเขาเอิ้นนี่ยังนี่
นี่
นี่ต้นนี่
งวงช้างงวงช้าง
งวงช้าง
หน้าฝ่างวงช้างจะบาทเออ
โอ้
อันนี้180จ้ะ
โห
เพียง
ต้นยางนี่เอาไปเฮ็ดหยังนี่ต้นยางนี่
เอาไปดูสารพิษเขา
ยางอีหยังก่อป้าเขาเอิ้น
ยางอินเดียเอิ้นยางอินเดีย
ยางอินเดียเอาไว้น้ำห้องน้ำห้องหยังได้เบิดแม่นบ่
ห้องน้ำห้องนอนเดียว
อ๋อเอาไว้ได้เบิดเลย ยางอินเดียต้นยางอินเดียนะคะทุกคน
เกิดอย่างนางพญาลายใบ
อะไรเนี่ยป๋า
นางพญาลายใบ
นางพญาไร้ใบก็คือมีแต่ดอกใช่ไหม
ไอ้มีใบ
โอ้พี่น้องเบิ่งนี่แหละอุ๋งอิ๋งสิ่งแปลกใหม่นี่นางพญาไร้ใบ นะคะนี่งามๆพี่น้อง
นี่ 180
ชวนชมนี่พันธุ์อะไรเนี่ยพันธุ์โชเต้าเหรอ
มีโซ่เต่าโมเดลแกน
ในโชเต้า เป็นดอกที่บ้านแม่หนูก็เลี้ยงชวนชมเพิ่นสิเอาดอกสีขาวสีแดงไปใส่กันต้นหนึ่งมีสี
ร่วมกันผสมดอกเรา
ใช่ผสมดอกเอานี่สวยมากอันนี้โชเต้านี่เต้าใหญ่ๆนี่บ้านอุ๋งอิ๋งกำลังจะทำเป็นสวนชวนชมนะคะชวนชมอย่างเดียวเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวอุ๋งอิ๋ง ทำสำเร็จแล้วอุ๋งอิ๋งจะปักหมุดให้ทุกคนไปเที่ยวที่อุ๋งอิ๋งบ้านทุ่งนะคะนี่เดี๋ยวไปดูเฮียก่อนว่าเฮียได้อะไรมั่ง เอา หมุนเข้าไป โอ้สมัยลุงเป็นบ่าวนี่คือสิรอคักเนาะ
เฮ้ย
แต่เดี๋ยวนี้เราก็ยังผู้ดีอยู่
เจ้าเจ้าป้าให้กันไหน
โอ้ยผู้สาวเอาอันนี้คืออยู่บ้านเขาคือมีอยู่สิเอาอีกบ่เฮีย
มันบ่เกิดไหมเรียกว่าแม่ไหม
ได้ถอนทิมเตี๋ย
ถอนถิ่มเลย
โอ้
เป็นน้ำดิน
ยเนาะ
เป็นน้ำดิน
ใส่กระถางลงดิน
โอเคนะคะทุกคนอุ๋งอิงฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเฮียเขาจะเอาต้นมะกรูดนะคะฝากไว้เด้อมาบยางพรซอย22นะคะใครอยากได้ต้นไม้สวยๆงามๆคนขายใจดีใจดีแบบนี้นะคะมาได้เลยจ้า
ลงดินอยู่แต่ว่า